เดนจิ โห เดนจิโว้ย ตอนนี้ก็สั้น สั้นกว่าตอนที่แล้วอีกต่างหาก หมายถึงถ้าอ่านนะ ใช้เวลาสั้นมาก แต่เอาจริงๆมันมีเนื้อเรื่องให้พูดเยอะพอตัว เยอะยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปฟังกันในเนื้อหาหลักได้ Trigger Warning นิดนึงนะครับ ในตอนนี้เนี่ยมันจะมีรูปประโยคบางคำเนี่ยเชื่อมโยงกับการฆ่าตัวตายนะครับ ใครไม่ชอบข้ามไปได้ ข้ามไปก่อนเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปฟังรีแคปตอนหน้าเอาก็ได้ สวัสดีครับผมเป็ด DuckFigger และนี่คือคลิปคุยกันหลังอ่าน Chainsaw Man ตอนที่ 127 ที่น่าจะสั้น มั้ง คลิปนี้เป็นคลิป podcast นะครับ ใครที่มี YouTube Premium เนี่ยสามารถกดปิดหน้าจอแล้วฟังแต่เสียงได้เลย แต่ถ้าเกิดใครอยากดูภาพกีฬามันๆประจำตอนที่ตอนนี้มันมีโคตรน้อยเลยเว้ย ก็สามารถเปิดหน้าจอดูได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วคลิปคุยกันหลังดู Chainsaw Man คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่พูดถึงเนื้อหาของ Chainsaw Man ในตอนนั้นแบบจัดเต็ม หรือก็คือสปอยนั่นเอง ใครที่ไม่ชอบสปอยหรือยังไม่ได้อ่าน Chainsaw Man ตอนที่ 127 เนี่ย ก็สามารถกดหยุดคลิปนี้แล้วไปอ่าน Chainsaw Man แบบแปลไทยถูกลิขสิทธิ์ 3 ตอนล่าสุดได้ที่แอป Manga Plus ได้เลยนะครับ แล้วก็ตามธรรมเนียมของคลิปคุยกันหลังอ่านเนี่ย จะมีการรีแคปตอนก่อนหน้ากันนิดหน่อยนะครับ ตอนที่ 126 นั้นโชว์ให้เห็นถึงการต่อสู้ระหว่างเดนจิและเจ๊ปีศาจแห่งการร่วงหล่น เดนจินั้นทั้งเลื่อยทั้งหั่นทั้งกินเจ๊ร่วง แต่เจ๊ร่วงแกก็ไม่เป็นอะไรเลย รีเจนเลือดกลับมาเต็มได้ทุกครั้งนะครับ และเพราะว่าเจ๊ร่วงแกหมดความอดทนกับเดนจิเรา เจ๊แกเลยใช้พลังทำร้ายจิตใจที่เรียกภาพของพาวเวอร์และอากิออกมา จนเดนจิร่วงหล่นสู่ท้องฟ้า แต่เดนจิก็สามารถแก้ตัวกลับมาได้ด้วยการเลื่อยหัวทำลายสมองของตัวเองจนในหัวตอนนั้นเนี่ยมีแต่ความคิดที่อยากจะโจย corn dog ฝรั่งเศส แล้วก็ซูดเจร่วงเข้าไปทั้งตัว แต่เจร่วงก็ไม่เป็นไรนะครับ แหกพุงเดนจิออกมากระโดดดึงออกไปหาอาสะเลย ทิ้งเดนจิแห้งเป็นศพครึ่งท่อนอยู่อย่างนั้น จนจู่ๆก็มีใครไม่รู้มาแบ่งเลือดให้ chainsawman ไปสู้ต่อนะครับ ก่อนที่จะจบตอนตรงที่เจร่วงมาจะเอกับอาสะที่กำลังแอบซ่อนตัวอยู่ และนั่นก็คือทั้งหมดของ Chainsaw Man ตอนที่ 126 ทีนี้ก็มาถึง Chainsaw Man ตอนที่ 127 เนื้อหาหลักของเรากันเลยดีกว่า Chainsaw Man ตอนที่ 127 ชื่อตอน Save the Asa เปิดตัวมาด้วยภาพมุมมองบุคคลที่ 1 ของเจร่วงที่กวักนิ้วไปทางขวามือแล้วทิศทางการร่วงของอาสะเนี่ยก็เปลี่ยนไปตามนั้นเลยนะครับ ตรงนี้แสดงให้เห็นถึงพลังของเจร่วงอีกอย่างเลยนะครับว่าการร่วงหล่นที่เจ๊แกใช้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลอยขึ้นฟ้าอย่างเดียว มันร่วงไปทางไหนก็ได้นะครับ แต่พลังนี้มันเหมือนเป็น area effect มันจะดึงทุกอย่างที่อยู่ในจุดๆนั้นเนี่ยแบบวงกว้างให้ร่วงหล่นไปยังทิศทางที่เจ๊แกต้องการ พอแบบนั้นเนี่ยพวกเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ใกล้ๆกับอาสะเนี่ยก็เลยปลิวกระเด็นร่วงไปที่ทางเดียวกันกับเธอด้วยเลย อาสะที่กำลังหล่นไปด้านข้างด้วยสัญชาตญาณเอาตัวรอดของเธอเนี่ยเธอจึงคว้าเอาป้ายโฆษณาที่ติดอยู่กับตัวตึกเอาไว้ยื้อไม่ให้ตัวเองหล่นร่วงลงไป แต่ไม่นานนะครับเชฟร่วงหล่นก็ทำตัวเป็นกอร์ดอนแรมซี่นะครับเธอเอามือทั้งสองข้างเนี่ยไปป้องหูอาสะไว้ก่อนจะพูดว่าเธอเป็นใคร และอาสะก็ตอบกลับไปว่าเป็นแค่แซนด์วิชโง่ๆค่ะ ไม่ใช่อันนั้นรายการ Hell's Kitchen นะครับ เจ๊ร่วงเนี่ยเอามือป้องหูอาสะไว้และเริ่มไซโคทางด้านจิตใจกับตัวเธอเจ๊ร่วงพูดว่าฉันรับรู้ได้จากการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและกลิ่นของเหงื่อค่ะเพราะถ้ารับรู้ด้วยรสชาติของเหงื่อเนี่ย มันก็คือรสชาติของคนโกหกยังไงล่ะ โทษอันนั้นบูจารตี้เรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ เธอบอกหลังจากดูการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและกลิ่นของเหงื่อเนี่ยเธอก็เลยได้บอกว่าอาสานั้นไม่ได้ยึดติดกับการมีชีวิตขนาดนั้น ตรงนี้นี่เอาไปเอามามันเหมือนเจ๊ร่วงเนี่ยสามารถเช็คสภาพวัตถุดิบของอาหารเธอได้นะครับทั้งการหายใจการขยับร่างกายรวมไปถึงกลิ่นเหงื่อแต่ ผมขอบอกอะไรนิดนึงแล้วกันนะครับว่าฉากเจ๊ร่วงโอบอาสาไว้เนี่ยทำไมมันดูเอร่อยแปลกๆก็ไม่รู้ แถมประโยคพูดมันยังเหมือนพวกตะลุงหื่นๆอีกต่างหาก แล้วเจ๊ร่วงก็พูดต่อนะครับว่าอย่างตอนนี้เนี่ยก็แค่ช็อกจากการร่วงหล่น กับกลัวความรู้สึกของร่างที่ร่องลอยและความมืดของท้องฟ้า พอมาถึงตรงนี้อาสาก็เริ่มแพนิคและเห็นด้วยกับคำพูดของเจ๊ร่วงทีละนิดทีละนิดนะครับเหมือนกับสภาวะจิตใจของอาสานั้นค่อยๆแตกสลายไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจ๊ร่วงพูดทริกเกอร์คำพูดประโยคสุดท้ายว่า หลับตาสิคะ ถ้าคุณทำอย่างนั้นฉันสัญญาว่าจะทำให้คุณร่วงหล่นไปอย่างสงบ เหมือนไม่ต้องไปคิดเรื่องอะไรที่มันน่าเศร้าใจ เรื่องที่ตัวเองโชคร้ายเรื่องที่ตัวเองไม่มีใครครบ แค่ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อาจเก็บอีกต่อไป ปล่อยออกมา เลิกซ่อนเร้น เด็กดีไม่เห็นมีค่า แล้วอาสาก็เสกปราสาทน้ำแข็งออกมาแล้วก็ปิดตัวไม่ให้ใครเข้าหานะครับ ไม่ใช่แล้วโว้ยเนี่ยพอเรื่องมันสั้นก็ออกทะเลโคตรบ่อยมา ต่อ พออาสาโดนไซโคทิกเกอร์ประโยคสุดท้ายที่เหมือนกับมีคนมาเห็นใจเธอแล้วบอกเธอว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทางนี้จัดการทุกอย่างให้เธอแค่ปล่อยใจให้มันล่วงหล่นไปตามธรรมชาติก็พอภาพต่อมาจะไม่มีกรอบคำพูดแต่เราจะเห็นตัวของโยรุที่เหมือนกับกำลังตะโกนพูดออกมานะครับว่าอย่าไปฟังมันโว้ยตั้งสติไว้อยากตายจริงๆหรือไง อารมณ์ประมาณโยรุตามปกตินั่นแหละครับที่จะ yelling ใส่ตัวของอาสะที่แบบว่าเอ้ยอย่าไปฟังมันอย่าไปฟังมันฟังฉันฟังฉันนี่เอ้ยอาสะ แต่แน่นอนนะครับว่าคำพูดของไลฟ์โค้ชโยรุนั้นไม่สามารถทะลุทะลวงเยื่อแก้วหูของอาสาที่จิตใจปลงตกกับชีวิตเพราะโดนเจร่วงไซโคไปแล้วได้ อาสาหันไปมองโยรุเล็กน้อย จริงๆแล้วก็เหมือนกับว่าเธอพยายามต่อต้านอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนั้นภาพ flashback ของหัวหน้าหอเพื่อนสาวที่กลายเป็นปีศาจหนวดแล้วก็เจ้าแครมบงแผลใจต่างๆที่ประแดประดังเข้ามาในความทรงจำทำให้อาสาตัดสินใจหลับตาอยู่ดีครับ และนั่นก็ทำให้อาสะ ร่วงหล่นออกไป พร้อมกับความคิดของเธอที่คิดออกมาว่า นั่นสิ ความรู้สึกดีจริงๆ แค่นี้ก็ไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ต้องเจ็บปวดไปเองอีก ถ้าตอนนั้นฉันทำแบบนี้บนเตียงนอน ทุกอย่างก็คงจบลงโดยไม่ต้องเก็บมาคิด รูปประโยคตรงนี้แม้จะไม่ได้บอกตรงๆนะครับว่ามันหมายถึงอะไร แต่เราก็น่าจะเข้าใจความหมายกันนะครับว่าอาสานั้นมีความคิดเชิง ถ้าเราตายไปเลยตั้งแต่ตอนที่ได้รู้เรื่องเจ้าแครมบง ก็คงจะรู้สึกดีเหมือนตอนนี้ บอกได้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วอาสาเนี่ยอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ เนื่องจากชีวิตที่แสนโหดร้ายของเธอมันประแดประดังเข้ามาปะทะตัวเธอตลอดเวลา เหมือนทำอะไรก็ผิดอยู่ไม่ถูกที่ มันแทบไม่แปลกเลยครับที่อาสาจะมีความคิดลบๆแบบนี้ ยิ่งมาเจอกับสุดยอดไซโคแห่งโลกปีศาจที่สามารถทำให้คนที่มีจิตใจร่วงหล่นลงเหวและตัดสินใจฆ่าตัวตายได้แล้วด้วยเนี่ย ยิ่งเป็นเหมือนคอมโบทำลายล้างเลยครับ แต่ในตอนที่อาสากำลังร่วงหล่นอยู่นั่นเองก็เหมือนกับเธอนึกอะไรบางอย่างออกมาได้นะครับ เธอคิดในขณะที่กำลังร่วงหล่นว่าอะ แต่ความเสียใจอย่างเดียวที่ฉันมี แค่คนเดียวก็ได้ ขอแค่มีใครสักคนจากหัวใจ ที่พอถึงตรงนี้เนี่ย ก็จะมีภาพตัดไปที่ฉากใครสักคนหนึ่งกำลังวิ่งตึกๆๆมาเลย แล้วก็เป็นตัวของ chainsawman โผล่มาช่วยเธอไว้ได้ทันนั่นเองโหโผล่มาแบบฮีโร่ฮีโร่เลยเพราะคุณเดนจิของเรา อาสานั้นตกใจที่คนที่มาช่วยเธอเป็น chainsawman นะครับส่วนเดนจิก็บ่นกระปอดกระแปดสไตล์พระเอกแกะดำประจำโชเนนว่าหนักโว้ย ซึ่งอาสาที่เห็น chainsawman เข้ามาช่วยเธอก็รีบดิ้นปฏิเสธการช่วยเหลือทันทีนะครับเธอบอกให้ chainsawman ปล่อยมือของเธอ บอกว่าให้ฉันร่วงหล่นต่อไปเถอะจนเดนจิที่เป็น chainsawman ของเราเนี่ยถึงกับงงว่ากำลังพูดอะไรอยู่นี่อ้วมาช่วยลือนะเนี่ยอาหมวย หรือจะให้อ้วปล่อยมือทำไม อาสาก็ไม่ได้สนใจข้อสงสัยของ chainsawman นะครับเธอพูดต่อทันทีว่ามีชีวิตอยู่ก็มีแต่เรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมล่ะทั้งโดนคนดูถูกทั้งคาดหวังเอาเองทั้งถูกทรยศ เดนจินี่ถึงกับจุกเลยนะครับเพราะพี่แกโดนมาหมดแล้วก่อนตอบกลับไปว่า เรื่องนั้นมันก็ใช่อยู่หรอก เหมือนพี่แกไม่ได้คิดว่าอาสากำลังบ่นกับตัวเองอะแต่เป็นคำถามที่ถามใส่ตัวเชนซอแมนอะ และตอนนั้นเองที่มือของเดนจิซึ่งกำลังยึดอยู่กับตะแกรงกั้นชั้นดาดฟ้าก็หลุดมือนะครับเนื่องจาก แรงความคิดลบๆของตัวอาสะเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นจนทำให้ตัวอาสะโดนร่วงหล่นขึ้นไปบนฟ้าแรงขึ้นนั่นเอง เดนจิและอาสะร่วงหล่นขึ้นฟ้าพร้อมๆกันก่อนที่เดนจิอัจฉริยะอยู่ผิดที่ของเราจะจับใจความสำคัญของพลังนี้ได้บางอย่าง พี่แกพูดขึ้นมาว่ายิ่งความรู้สึกกลัวร่วงหล่นเท่าไหร่มันก็จะยิ่งหนักขึ้นมากเท่านั้น พี่แกก็เลยแก้ปัญหาโดยการให้อาสะนึกถึงแต่เรื่องดีๆเรื่องสนุกๆได้แก่หมาหมาแมวแมวแล้วมันก็จริงนะครับไอ้เต้าก้อนพวกนี้เนี่ยมันฮิวใจได้ดีจริงๆ ซึ่งอาสาที่โดนไซโคได้ง่ายก็นึกภาพหมาแมวตามคำของเดนจิจนทั้งคู่ที่ควรจะร่วงหล่นขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยหยุดกึกกลางอากาศ ตรงนี้มี2ประเด็นให้พูดเลยนะครับประเด็นแรกก็คือแรงโน้มถ่วงโลกของเราสามารถต้านพลังการร่วงหล่นได้หากการร่วงหล่นไม่ได้รุนแรงมากขนาดนั้นนะครับเผลอๆเราสามารถจับมือกับเพื่อนเป็นลูกโป่งเดินไปเดินมาได้เลยนะครับถ้าเขาไม่ได้ร่วงแรงอะไรขนาดนั้นเนี่ย เพราะถ้าตัวเราไม่ร่วงขึ้นไปเหมือนกันเราก็จะกลายเป็นเสาค้ำดีๆได้เลย อีกประเด็นหนึ่งก็คือวิธีที่ทำให้อาสะเลิกคิดเรื่องลบๆของเดนจิเนี่ยที่มันแตกต่างจากโยรุแบบสุดขั้วเลยของโยรุนี่ให้อาสะนึกถึงความเจ็บแทนคือเป็นวิธีที่ดิบเถื่อนมากๆแต่เดนจินี่คืองุ้งงิ้งน่ารักนึกถึงหมานึกถึงแมวนึกถึงไอติมนะครับ คือเมื่อก่อนนิสัยเดนจิเขาก็ดูน่ารักอยู่แล้วนะครับแต่แค่โตมาไม่ดีเฉยๆแต่พอมีครอบครัวมีหมาอีกเป็นโขลงแล้วก็มีแมวอีกหนึ่งตัวเนี่ยนิสัยเดนจิก็เหมือนกับพ่อลูกอ่อนเลยครับแต่ก็น่าจะเฉพาะตอนที่อีกฝ่ายเป็นผู้หญิงเท่านั้นนะครับ แล้ววิธีการสู้กับปีศาจเนี่ยมันก็ยังคงดิบเถื่อนเหมือนเดิมอยู่ดีแล้วทีนี้พอทั้งสองคนเนี่ยหยุดกึกกลางอากาศเดนจิก็เหมือนจะดีใจที่มันสำเร็จนะครับแถมยังพูดเรื่องหมาแมวไอติมต่อไม่หยุดพี่แกน่าจะหวังให้อาสะหล่นลงไปข้างล่างแทนที่จะขึ้นข้างบนแหละ แต่ตอนนั้นอาสะก็ร้องไห้ออกมานะครับเธอบอก chainsawman ว่าอย่าให้ฉันคิดถึงแต่เรื่องแมวสิ ยืนยันแล้วนะครับหมาไม่มีผลกับอาสะแมวเท่านั้น เดนจิก็บอกว่าฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอนะเข้าใจสุดๆเลย อาสาก็ปฏิเสธทันทีนะครับจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะในเมื่อไม่มีใครเจอเรื่องร้ายแรงไปกว่าฉันอีกแล้วอ่ะ จะว่าไประหว่างเดนจิกับอาสะเนี่ย ทุกคนคิดว่าใครที่โชคร้ายกว่ากันครับลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะครับ เดนจิที่นิ่งไปอีกสักแป๊บพอคำพูดของอาสะอีกรอบเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า มีวันที่ดีมากๆแต่จู่ๆก็หายไปกระทันหันเกิดเรื่องห่วยแตกเหมือนเฉียดจนเรื่องทุกอย่างห่วยแตกไปหมดเลยใช่ไหมล่ะ อาสาที่ได้ฟัง life coach chainsawman ก็เหมือนจะสติคืนมานิดนึงนะครับโดยไม่รอช้า life coach chainsawman ของเราก็ลุยต่อนะครับพูดออกมาว่าก็รู้ว่ามันไม่ได้มีแต่เรื่องที่ไม่ดีไอชีวิตประจำวันเนี่ยแต่ทุกๆวันก็ดันเอาแต่คิดถึงแต่เรื่องแย่ๆที่เคยเกิดขึ้นและชีวิตก็หยิบเอาเรื่องเลวร้ายพวกนั้นมากองสุมรวมกันเป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์รสเชดเลยสินะ ประโยค life coach เมื่อครู่เนี่ยผมเกลาให้ฟังดูเข้าใจง่ายจากต้นฉบับเล็กน้อยนะครับ ประโยคหลังจากนี้ก็ด้วย ถ้าแบบคำที่ตัวละครพูดมันไม่ตรงกับที่อ่านมาก็เข้าใจตรงกันนะครับว่าผมเหลาคำเอง อ๋อแล้วก็เดนจิเองยังติดใจเบอร์เกอร์ของโคเปนิจังอยู่อีกเหรอ มันแค่ตกพื้น2รอบเอง เมื่อฟัง life coach chainsawman จนใจเย็นขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวอาสาก็ถาม chainsawman ไปนะครับว่า งั้นต้องทำยังไงอ่ะถึงจะก้าวข้ามมันไปได้ล่ะ chainsawman ที่เห็นตัวอาสากำลังลุกลี้ลุกลนแต่ว่าเข้าทาง life coach แล้วเนี่ยตัวเขาก็พูดออกมาว่า ไม่ได้ก้าวข้ามมันหรอก chainsawman น่ะ ฉันก็แค่คิดว่าหลังจากนี้ไปจะมีเรื่องสนุกๆเกิดขึ้นกับชีวิตจนต่อให้กินแฮมเบอร์เกอร์รสเชดก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงล่ะ อาสาที่ได้ฟังก็สงสัยเลยถามกลับไปนะครับว่า ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดนี่มันหมายความว่าไงฟ้าไม่ต้องมาอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบคำนู่นนี่บอกมาตรงๆเลยดีกว่า เดนจิที่เข้าใจความหมายของคำสั้นๆอย่างหมายความว่ายังไงของอาสะที่ผมเหลาออกมาซะยืดยาวนะครับเขาก็ตอบกลับไปว่า ไอ้เรื่องสนุกๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตก็คือเรื่องยังว่าไงเรื่องยังว่านะฉันอยากจะมีว่า ซิกยังไงแล้วซิกเยอะๆแถมอยากมีฮาเร็มด้วยสักโหลหนึ่งก็ดีจากคำกล่าวที่อีเดนจิเนี่ยมันเคยพูดไว้ตอนภาคแรกนะครับ ปิดท้ายด้วยอาสะที่ทำหน้าตาเยเกแล้วก็พูดออกมาว่า ทุเรศที่สุด เป็นการพบปะกันระหว่างอาสะกับเดนจิที่ สุดยอดมากๆ เอานะอาสะอย่างน้อยก็ได้เห็นเชนซอแมนที่แท้จริงไม่ใช่แบบเดียวกับที่ในหน้าจอทีวีมันนำเสนอแล้วนี่ <laughs> แถมอิตาเดนจิของเราเนี่ยมันก็ไม่เปลี่ยนปณิธานของตัวเองไปจากภาคแรกเลยนะเนี่ย พี่เชียร์เองนะไอ้น้องหวังว่าจะสมหวังสักวันหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ chainsawman ตอนที่ 127 เป็นยังไงกันบ้างครับโมเมนต์น่ารักกุ้งกิ้งระหว่างอาสะกับ chainsawman ทั้งคู่เนี่ยจับมือถือแขนกันลอยปรับทุกข์บนอากาศฟากฟ้าอย่างโรแมนติกเลยนะครับ จนเอาผมคิดขึ้นมาเลยนะครับว่า ใกล้ๆนั่นเนี่ย เจ๊ร่วงแกกำลังดูทั้งคู่อย่างฟินๆพร้อมจกป๊อปคอร์นกินไปด้วยหรือเปล่านะคือไม่เห็นเจ๊โผล่ออกมาขัดจังหวะเลยสักรอบเนี่ย หายไปไหนของเจ๊แกก็ไม่รู้ โอเคครับคลิปนี้คงไม่มีวิเคราะห์เนื้อเรื่องต่อเพราะแค่ผมเอาสมองมาคิดมุกออกทะเลในตอนเล่าเนื้อหาเนี่ยผมก็แทบจะสมองไหลเบลอไปหมดละ <laughs> ไม่ใช่ครับเอาจริงๆผมมาคิดดูนะครับว่าไอ้วิเคราะห์เนื้อเรื่องช่วงท้ายเนี่ยเอาไปเอามามันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นก็เลยว่าจะตัดมันออกไปนะครับแล้วก็มาถามทุกคนด้วยคำถามคำถามหนึ่งแทนว่า คุณคิดว่าเดนจิและอาสะจะจัดการกับปีศาจแห่งการร่วงหล่นยังไง ลองพิมพ์คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์และผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เช่นกันนะครับผม ใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด sub ปรับกระดิ่งกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย